สวัสดีครับผม วันนี้ ช่องส่องไปเรื่อย จะพามาชม อะไรครับเนี่ยไอ้ ลูกสะกดหรือ ลูกอมนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว ได้มาหลายปีแล้วครับ เพื่อนๆมีความเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ จะได้มีความรู้เพิ่มครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ <coughs> เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ ชินตะกั่ว มีรอยร้าวครับ แข็งมากครับ รอยผมเองครับเนี่ยผมเองเอาลวดมาถักครับ ถักไว้ พี่ๆนะๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามันคือลูกอะไรครับ แต่เป็นเนื้อชินตะกั่วครับ แข็งมาก เนื้อเหมือนพระร่วงรางปืนนะครับ มีรอยร้าวมีรอยยุบ ให้เห็นนะครับ รอยยุบรอยร้าว ลูกนี้ได้มาตอนไปทำไร่มันครับ ตอนแรก คิดว่า ก้อนดินครับ พอไปจับดูแล้วมันหนักเลยเอามาล้างครับ เป็นเป็นเนื้อชินตะกั่ว หรือว่าจะเป็นลูกปืนโบราณครับ ลูกปืนตะกั่วเขาเป็นแบบนี้ไหมครับ ได้มาหลายปีมากครับลูกนี้ เนื้อจะออกดำๆปนเขียวๆนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับฟัง และดูนะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ เดี๋ยวจะมีของแปลกของอะไรเดี๋ยวผมจะ เอามาลงให้ ให้ชมใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ